ยางรุ่นนี้จะหนึบขนาดไหนไปชม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสมโชค Fast Rider นะครับวันนี้ผมก็จะพามารีวิวยาง Continental contiroad นะครับเป็นยางน้องใหม่ที่เพิ่งมาสำหรับร้านเรานะยางตัวนี้นะครับใส่ได้ตั้งแต่ R15 ไปยัน Ninja 400 นะครับหรือว่าถ้าสงสัยรุ่นไหนใส่ได้ไม่ได้ก็สามารถทักเข้ามาในเพจได้นะครับ สำหรับยางตัวนี้นะเป็นยางที่ยกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Continental ของปี 2024 เอามาใส่ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วโดยยางตัวนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับที่ดียิ่งขึ้นคล่องตัวสูงนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ลอง
Wow.
test แล้วก็ดีจริงๆนะแล้วยางตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี silica compound นะครับ silica compound นี่มันจะช่วยในการยึดเกาะบนถนนในถนนเปียกนะครับที่เพื่อนขี่ไปบนถนนและถนนเปียกก็ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่ช่วยในการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้นอีกนะครับแล้วตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี compound แบบใหม่ล่าสุดนะครับที่ยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นแต่ปกติต้องบอกว่าดีอยู่แล้วนะแต่คราวนี้ก็ดียิ่งขึ้นอีกและยังไม่จบนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับเพิ่มพื้นที่สัมผัสให้ยางหลังนะครับเพื่อลดระยะในการเบรกและทำให้อายุยางที่ยาวนานขึ้นนะครับประมาณนั้นและสุดท้ายยางตัวนี้ครับออกแบบมาใช้ในชีวิตประจำวันของพี่เพื่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นยางทรงสปอร์ตแล้วเราก็สามารถเอาไปลง track ก็ได้แต่ว่าเป็นการซ้อมอะไรประมาณนี้พอได้นะครับแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าไม่ว่าจะโดนน้ำหรือโดนฝนอะไรนี่ลายยางนี่มันมาถึงข้างๆแก้มยางนะครับนี่ประมาณนี้เลย ก็สามารถรีดน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับและนี่คือทั้งหมดที่ผมได้ทำการอ่านข้างฉลากนะครับหลังจากนี้เราไปพับกบพบกับการให้คะแนนยางสำหรับร้าน Fast Rider แล้วกันนะครับก็การให้คะแนนนี่ผมจะให้เต็ม10นะครับก็ถ้าอะไรที่มันใกล้10ก็แสดงว่ามันได้คะแนนเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับก็เรื่องคะแนนพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเพราะว่ามันคือการที่ผม test เองเฉยๆไม่ต้องเอาไปเป็นบรรทัดฐานอะไรขนาดนั้นโอเค ไปชมกันว่ามันจะได้ดีขนาดไหน ข้อแรกเลยนะครับคือการเทโค้งนะครับสำหรับการเทโค้งนะครับผมบอกเลยว่าการ test รอบนี้นะครับผมใช้ยางเบอร์150นะครับที่เราใช้ยางตัวนี้ครับก็เพราะว่าผมอยากจะรู้ด้วยว่ายางเบอร์150มันจะเอาอยู่ไหมเพราะว่าปกตินะครับรุ่น R15 มันเป็นยางเบอร์104ใช่ไหมพอ up มา1ไซส์เนี่ยส่วนมากอ่ะผมจะรู้สึกว่ามันดู oversize แล้วมันจะดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยจะเกาะหรือกลัวว่ามันจะคว่ำอะไรประมาณนี้ผมก็เลยลองเอาไป test กับยางตัวนี้ด้วยสรุปนะครับพอเอาไปใช้งานก็ ถือว่าโอเคไม่ได้ถึงขั้นว่าอืดไม่ได้รู้สึกว่ามันหนืดๆอะไรเวลาเข้าโค้งขนาดนั้นนะครับแต่อันนี้ การที่ผม test เนี่ยผมไม่ได้ test แบบไปลงสนามแบบสนามใหญ่แล้วก็ไม่ได้ไปแข่งไอ้ที่ว่ามันจับเวลาอะไรขนาดนั้น ผมก็เลยอาจจะไม่ได้สัมผัสถึงขั้นนั้น แต่ถ้าใช้งานโดยรวมผมว่ามันโอเคนะครับ ก็สำหรับข้อนี้นะครับการเข้าโค้งผมให้คะแนน 9 คะแนนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นยางที่ใช้บนท้องถนนแล้วเนื้อ compound มันไม่ได้เป็นเนื้อ compound แบบนิ่มถึงขั้นแบบขนาดนั้น แต่ว่ามันหนึบได้ขนาดนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วมันคุ้มแล้ว แล้วข้อต่อไปนะครับคือการเบรกนะครับ การเบรกนี่คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าแม้แม่ยะนางบนรถเราจะสวยขนาดไหน หรือจะหน้าตาดีขนาดไหนเขาก็ไม่ได้ช่วยให้เราเบรกหยุดหนึบ สิ่งที่ช่วยเราในตอนนี้ก็คือยาง เพราะว่าถ้าเราเบรกหนึบแล้ว แต่ยางลื่นมันก็จะพาถลาย
อันนี้เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับ คือพื้นที่ผมมา test คือเป็นพื้นยางมะตอยนะครับ ปกติถ้าเป็นยางตัวอื่นก็จะมีอาการลื่นๆบ้างแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ
สำหรับเรื่องการเบรกนะครับ ผมก็ลองเอาไป test มาแล้ว test กับตัวเองเลย ก็ถือว่าโอเคมากๆครับ เรื่องการเบรกนี่ผมให้ 9 คะแนนเลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับสำหรับการขี่ลุยน้ำนะครับ แต่การขี่ลุยน้ำผมต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้ test มาเยอะขนาดนั้น แต่ว่าถ้าจากประสบการณ์ที่ดูลายยางหรือการที่ลองได้ใช้นิดนึงแหละไอ้ที่มันโดนน้ำที่ช่วงที่ฝนตกนะครับแต่ว่าตอนนั้นนะผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ถึงขั้นเข้าโค้งเทโค้งอะไรลึกขนาดนั้น แต่ลองเบรกดูมันก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องลายยางเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยมันจะวิ่งจนมาสุดขอบเลยนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าถึงมันเจอน้ำมันก็เทโค้งได้ แต่เรื่องการขี่เร็วๆขนาดนั้นผมก็ยังไม่ได้ลอง test นะครับสำหรับเรื่องการขี่ลุยน้ำนะครับ ผมก็ให้คะแนนไปสัก 9 คะแนนเลยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ test เองขนาดนั้นด้วย ผมก็เลยยังไม่ได้กล้าให้คะแนนอะไรขนาดนั้น แล้วสำหรับเรื่องอายุการใช้งานยาง ผมเชื่อว่ายางตัวเนี้ยยังไงก็ได้ประมาณยางเดิม หรือไม่งั้นก็อาจจะนานกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้ชัวร์เพราะผมยังไม่ได้ใช้จนมันหมดขนาดนั้นสำหรับเนื้อยางมันอ่ะมันไม่ได้ถึงขั้นว่านิ่มเหมือนกับยางสนาม แต่มันเกาะได้ดีมากๆ แล้ว พอมันไม่ได้นิ่มมากใช่ไหมการหมดไวมันก็ไม่ได้หมดไวขนาดนั้น ก็สรุปนะครับสำหรับยาง Continental ตัวนี้เป็นยางแบบเอื้ออาทรไม่ว่าเราจะขี่ลุยน้ำลุยฝนใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดนะครับ ไม่เว้นแม้แต่การขี่ลงสนามที่เราไม่ได้ซ้อมแบบจริงจังมาก ไม่ได้ถึงขั้นความเร็วสูง ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวยาง Continental contiroad นะครับ ก็ถ้าพี่เพื่อนๆคนไหนที่อยากเห็นยางตัวจริงของจริงร้านเราอยู่ทางออกนิคมลาดกระบังนะครับ ย้ำนะครับนิคมลาดกระบังนะครับใครอยู่ละแวกใกล้เคียงสามารถแวะเข้ามากินน้ำทานน้ำฟรีได้เลยนะครับวันนี้ขอฝากไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ถึงแม่ยะนางรถเราจะสวยขนาดไหน แต่ถ้าแม่บ้านเราไม่ให้ออกบ้านก็คือจบ สวัสดีครับ